ทีมชาติสิงคโปร์นะครับคู่แข่งอีกหนึ่งทีมของทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับซึ่งจะพบกับทีมชาติไทยในช่วงเกมที่ 2 ในโปรแกรมการคัดบอลโลกรอบ 2 นะครับซึ่งไทยต้องบุกไปเยือนสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์ภายใต้การคุมทัพของทาคายุกิ นิชิกายะนะครับกุนซือวัย 50 ปีชาวญี่ปุ่น เรียกนักเตะทั้งหมด 24 คนเข้าแคมป์ฝึกซ้อม เพื่อที่จะบุกไปเยือนเกาหลีใต้ก่อนเกมแรกนะครับวันที่ 16 พฤศจิกายนและหลังจากนั้นกลับมาเล่นกับทีมชาติไทยนะครับที่สิงคโปร์เนชั่นแนลสเตเดียมในวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับสถานการณ์ของสิงคโปร์ถ้าวัดกันปอนด์ต่อปอนด์เวทต่อเวทกับทีมชาติไทยแล้วเอาจริงๆเขายังเป็นรองเราพอสมควรนะครับซึ่งเกมที่สิงคโปร์ชนะไทยล่าสุดต้องย้อนกลับไปปี 2012 เลยนะครับหรือเมื่อ 11 ปีที่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยตัวเลขมันอาจจะกะเกณฑ์เป็นตัวชี้วัดได้อย่างหนึ่งทั้งเรื่องของ ranking ฟีฟ่าคุณภาพลีกคุณภาพผู้เล่นหรือแม้กระทั่งสถิติการพบกันนะครับแต่การกลับมาเล่นในบ้านของสิงคโปร์นัด ที่2นะครับ แต่ว่าเป็นนัดแรกในบ้านเนี่ยตั๋ว ของสิงคโปร์ที่สิงคโปร์เนชั่นแนลสเตเดียมเนี่ยถูกจำหน่ายออกไปเยอะมากแล้วมีการเพิ่มที่นั่งนะครับนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจแรงคาดหวังที่จะทำให้นักเตะของสิงคโปร์เนี่ย พยายามที่จะสู้กับทีมชาติไทยในทุกวิถีทางนะครับ เขาอาจจะเป็นรองเรานะครับแต่ว่าเรื่องของเสียงเชียร์เรื่องของพลังแฝงเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยแวดล้อมที่ทำให้สิงคโปร์มีพละกำลังมีขวัญกำลังใจที่อยากจะต่อสู้มากขึ้นนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าไทยเนี่ยเหนือกว่าสิงคโปร์แต่การเล่นในบ้านเกมแรกของพวกเขาเนี่ยความคาดหวังมันสูงพวกเขาอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าจะไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแต่พวกเขาคาดหวังที่จะเป็นหนึ่งในตัวแทนของเอเชียไปเล่นในฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 ที่ซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันเนื่องจากฟุตบอลรายการฟุตบอลโลกเนี่ยเอา รายการคัดเอเชียนคัพเนี่ยมาผูกกันในรอบนี้นะครับเพื่อคัดทีม 18 ทีมในรอบนี้ ของฟุตบอลโลกเนี่ยไปเล่นในรอบสุดท้ายนะครับ นักเตะที่น่าสนใจของสิงคโปร์นะครับคงไปที่กลุ่มของ ลูกชายของฟันดี้อามัดทั้งอิรฟานฟันดี้อิกซานฟันดี้แล้วก็อิลฮานฟันดี้นะครับอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองก็คือไลฮานสจวตนะครับ สิงคโปร์ ใช้ผู้เล่นที่เล่นอยู่ลีกต่างแดนถึง 8 คนนะครับก็จะมีจากไทยลีกมาเลเซีย ซุปเปอร์ลีกนะครับแล้วก็จะมี ลีกาวันของอินโดนีเซียรวมไปถึงลีกเบลเยียมนะครับอีก 1 คนนะครับตรงนี้เนี่ยถ้ามาดูองค์ประกอบรวมๆแล้วเนี่ยพวกเขาอาจจะไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่แต่เมื่อถูกมาจับเล่นเป็นทีม แล้วใส่ความขยันในเรื่องของโค้ชญี่ปุ่นเข้าไปเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งงานที่เราจะต้องทำการบ้านศึกษาพอสมควรนะครับและการบุกไปเยือนเกาหลีใต้ของสิงคโปร์เกมแรกเนี่ยพวกเขาคงคาดหวังกับผลการแข่งขันที่อาจจะไม่หวังที่จะ ไปบุกถึงชนะเกาหลีใต้แน่นอนนะครับเพราะว่าด้วยมาตรฐานมันต่างกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าเขาต้องประคองให้อยู่ในเส้นทางนะครับตรงนี้เนี่ยน่าติดตามพอสมควรนะครับกับเรื่องราวของสิงคโปร์ผู้เล่นที่น่าสนใจอีกคนก็คือซองอุยยองนะครับนักเตะเกาหลีใต้ที่โอนสัญชาติมาเป็นสิงคโปร์นะครับปัจจุบันไปเล่นอยู่ในลีกอินโดนีเซีย ก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญในกลางสนามที่จะเป็นตัวสร้างเกมปั้นเกมแล้วก็ตัดเกมนะครับนักเตะรายนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องราวของสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์สำคัญมากนะครับถ้าเราบุกชนะเขาได้ปีหน้าเรามีเวลาทำงานต่อเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วเมื่อบวกกับผลการแข่งขันเกมแรกเนี่ย ที่เจอกับจีนเนี่ยได้ในทิศทางที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เรามีสมาธิกับการมุ่งเป้าไปสู่การผ่านเข้ารอบต่อไปให้มากขึ้นนะครับสำคัญที่สุดเลยคือเกมกับจีนเกมแรกถ้าได้ผลการแข่งขันที่ต้องการทุกอย่างมันเหมือนปลดล็อกนะครับความมั่นใจก็จะไปเริ่มต้นที่สิงคโปร์อีกรอบหนึ่งซึ่งมันจะทำให้ผ่อนคลายมากขึ้นแต่ถ้าเกมแรกกับจีนเนี่ยเราไม่ได้ผลที่ต้องการ การบุกไปเล่นกับสิงคโปร์เนี่ยมันอาจจะเป็นแรงกดดันกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ต้องทำการบ้านโดยละเอียดเหมือนกันอย่าประมาทสิงคโปร์นะครับสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ2นัดที่2ครับ